ไอ้ AI ตอนเนี้ยมันเริ่มเก่งขึ้นมาเยอะละ คนเริ่ม gen แบบภาพเนียนขึ้นสวยขึ้นมีคุณภาพมากขึ้น เผื่อมันจะช่วยงานเราได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะ gen ภาพ prompt text ได้ไหมตอนเนี้ย
จริงๆแล้วตอนนี้ก็เจนได้แล้วครับ แล้วก็เรียกว่า 80% เนี่ยไม่ค่อยเพี้ยนแล้ว อยู่ที่เราพร้อมว่าตรงแค่ไหน
อ๋อ เราไปรูปภาพกันเรียบร้อยละ ต่อไปวิดีโอ มีสะดุดตาอันหนึ่งที่คนแชร์กันเยอะๆ เป็นวิดีโอสั้นใน Instagram แล้วที่ต้องทึ่งไปมากกว่านั้นนะคะ ก็คือเป็น Account Instagram ใช่ไหมคะแต่มี
ครับ
McDonald's มา collab ด้วย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขี้เกียจศาสตร์เรื่องยากๆเราไม่ทำ ผมมัตสึโอะครับ
ผมคอนเซียเย่ครับ
อลิสค่ะ
ใน EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่ 40 แล้ว EP ที่ 40 เนี่ยเราจะมาทำ Q&A กันในเรื่องของรูปแบบนี้งานแบบนี้ AI อะไรทำได้ ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามคุณผู้ฟังก่อนว่าที่ผ่านมา 40 EP เนี่ยได้ไปลองทำแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะเราจะได้รู้ว่าที่เราพูดไปแล้ว
มีประโยชน์กับผู้ฟังหรือเปล่า
<laughs> แล้วมันมีผลทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือเปล่า
ดีขึ้นหรือเปล่าหรือแย่ลง
หรือว่าแย่ลงไม่งั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยเราก็พูดของเราไปเรื่อยๆนะครับ
บอกกันได้นะครับ ครับ
เอาละครับวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่คุณอายิตเขาเป็นคนคิดนะครับก็ให้เขาเข้า intro เลยครับ
สวัสดีค่ะอลิสนะคะก็วันนี้ต้องแจ้งนิดนึงว่าไม่สบายมาประมาณสัก2เดือนละ ก็มีทานยานะคะแล้วก็ยามันมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยก็ถ้าพูดผิดหรือว่ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยณที่นี้นะคะขอให้คอมเมนต์กันอย่างใจดีกับทุกคนทั้ง host และสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ love ๆมาเริ่มเรื่องกันดีกว่าค่ะรอบก่อนเราคุยกันเรื่อง Etsy AI
โอ้โหยอดวิวแบบ
ทำไมถึงวิวเยอะเหรอครับงงมากเลย
คอนเทนต์ดีครับ
อ๋อคอนเทนต์ดีครับผม
ครับ
ก็ <laughs> คอมเมนต์เป็นประวัติศาสตร์เนอะ10 up 10
24ครับทั้งหมด
20
ถ้าไม่รวมที่เราตอบด้วยก็ประมาณ20นิด
ถ้าใครสงสัยนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะทางเข้าเดิมเลยค่ะ
ๆยังจะ
บนหัวพี่กวงค่ะ
ครับก็เข้าไปร่วมสนุกกับคอมเมนต์ได้นะครับ
เข้าไปร่วมสนุกได้ค่ะว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรก็ต้องขอบคุณนะคะถือว่าความคิดล้นหลาม
จริงๆผมว่าก็ดีนะก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดนั่นแหละว่าแบบเราแสดงความคิดเห็นอย่างนี้อะไรเงี้ยคนอื่นเขาคิดยังไงไม่แปลกไม่แปลกครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องดี
จริงๆรายการนี้มันก็มีการผสมผสานอย่างเอ๋ก็เป็น noob AI ใช่ป่ะเอ๋ยังมีการ work กับ artist จริงๆส่วนทั้งสองท่านอย่างท่านจ่างก็อยู่แล้วก็ work กับ art
ไว้กับ artist ที่เป็น AI
AI พี่กวงก็ work กับ developer ที่เป็น
ผมมีว่า developer
artist เอ้ยที่เป็น AI
ที่เป็นคนจริงๆกับ AI ทั้งคู่เลยของผม
ใช่ก็เป็นไฮบริดเนอะสำหรับเรา3คนนะคะก็ยังไม่ได้แบบฟันธงว่าแบบมันดีหรือไม่หรืออะไรยังไงก็ยังเป็นแบบ3คนที่ยังผสมผสานการใช้ AI กันอยู่แต่ถ้าเอาจริงๆนะคะก็คือเอ๋อะค่ะถือว่าเป็นตัวแทนของ newbie noob
นูบทางด้าน AI
รู้แค่ว่า gen รูปได้เขียนคอนเทนต์ได้สร้างโปรแกรมได้
อืม ครับ
แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะ prompt ยังไง ไม่ได้รู้ลึกมากขนาดนั้น
อืม
เวลา 3 คนเนี่ย ก็จะมีกลุ่มคุยงานแหละ อันเนี้ยสารภาพเลย คุยกันงุ้งยิงงุ้งยิงสวีทวิดวิวกัน2คนอัปเดตมีแบบเกือบทุก 3 วันเนอะใช่ไหมก็รู้ว่ามันมีอัปเดตบ่อย ถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่เขาเล่น AI กันอะเขาก็จะแบบมา gen รูปให้ดูว่าแบบโอ้โห เริ่มรูปแบบสวยขึ้นเริ่มเหมือนรูปถ่ายมากขึ้นผิวที่ปกติจะเนียนกริบอย่างกับแบบทารองพื้น
อืม อืม
20 ชั้นเนี้ยก็เริ่มแบบมี
ครับ
texture มีเริ่มมีหลุมสิวเริ่มแบบดูยากมากขึ้น
อาๆๆ อา
อืม
ในฐานะที่พี่อ่ะก็เป็นคนที่ทำ digital product เหมือนกัน ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ AI ตอนเนี้ยมันเริ่มเก่งขึ้นมาเยอะละ เริ่มสนใจละ เผื่อมันจะช่วยงานเราได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ๋นะคะ ขาย digital product ค่ะแบบ gen แบบเห็นเป็น AI ชัดๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบรูปเนียนเลยแบบ
อา
ตามที่เราเห็นบ่อยๆกัน คือดูปุ๊บรู้ปั๊บอะไรเงี้ย บอกตามตรงว่าไม่กล้าไปหาเงินหรอก เพราะว่า bias ได้ไหมนะ รู้สึก
อืม
อา
คู่แข่งมันเยอะอะใครๆก็
อืม
gen กันไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มเห็นพัฒนาการ AI ว่าแบบมัน gen รูปได้สวยขึ้น
อืม
ภาษาสละสลวยขึ้น โปรแกรม coding ก็เก่งขึ้น วันนี้ก็เลยอยากจะมาเป็นตัวแทนที่จะมาถามทั้งสองท่านว่าตอนนี้ถ้าเราอยากใช้ AI ทำเงินตอนนี้ในการสร้างภาพหรือว่าในการเขียนคอนเทนต์ในการทำ coding แล้วก็อยากให้แนะนำเทคนิคการใช้ AI อะค่ะ แบบล่าสุดเลยอัปเดตแบบ feature แบบอัปเดตเลยว่ามันทำอะไรได้ แล้วมันทำได้ถึงไหน
อืม
และแน่นอนก็คือความรู้เนี่ยต้องเอาไปทำเงินได้ด้วยนะ ในตอนนี้นะคะจะมีภาพเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการ gen ภาพการสร้าง digital product อะค่ะ ถ้าใครฟังใน Spotify Apple Podcast Podbean นะคะ ก็สามารถที่จะมาดูรูปก็เข้ามาดูใน YouTube ช่องขี้เกียจศาสตร์ Podcast ได้นะคะ search ขี้เกียจศาสตร์ Podcast ได้เลยค่ะสำหรับคนทำ IM Digital Nomad เนี่ยนะ กว่า 50% แหละ ต้องเคยทำ POD Print on Demand ถ้าใครไม่รู้จักทำไงคะ
ดูบนหัวพี่กวงครับ อาง่ายนิดเดียว
และ อืม
ก็พอนึกถึงการทำเงินจาก AI แล้วอะค่ะ เอก็จะเห็นสินค้า POD อะออกมาเพียบเลย
อืม
เอทำ Etsy ใช่ไหมAmazon ก็ด้วย โอ้โหปริ้นออกมา พิมพ์ออกมาแบบ รู้เลย AI gen แน่นอนเลยเป็นผู้หญิงแบบลาย water color หรือเป็นลายยูนิคอร์นนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเห็นชัดมากเลยว่าเป็น
อาๆ
AI แต่ทีเนี้ยตอนที่ต้นปีอะเอก็คิดว่าเออยากทำแหละ แต่ปัญหาของมันก็คือมัน gen ข้อความไม่ได้ แล้วส่วนใหญ่เราอะเป็นคนที่ถ้าเกิดสมมติเราทำ
อืม
POD ใส่ภาพเฉยๆอะคู่แข่งมันจะเยอะมากแบบ 1.2 ล้าน
อืม
แต่ถ้าเราใส่
อา
quote ตลกตลกไปหรือว่าใส่ข้อความ mother father for father for daughter for son อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าใส่พวก quote ที่เป็นแบบปลุกแรงกำลังใจ enemy tear แล้วก็แบบมีศัตรูกำลังร้องไห้อยู่อะไรเงี้ย
อืม
อา
อืม
มันจะช่วย บิวให้ลูกค้ามีอารมณ์อยากจะซื้อ
<coughs> ครับ
มากขึ้น
สมมุติว่าเราอยากให้มัน gen คำว่า chicken อย่างเงี้ยมันไม่ออกครับอาจจะเป็น CHCKN เลย มันไม่ออกเป็น chicken
คือจะสะกดผิดเสมอ
สะกดผิดเสมอแล้วก็อันนี้ไม่ออกบางทีก็ไม่ออกเป็นเทคเลยก็มีหรือว่าเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาอะไรเงี้ยก็มี
อืม อืม
ใช่ไหมคือถ้าพี่ไปทำต่อพี่ก็ต้องไปแต่งต่อเพิ่มอาจจะ
อืม อ่า
อืม
ไปแต่งต่อใน Canva หรือจะไปแต่งต่อใน Photoshop อะไรอย่างเงี้ยต้องใส่ text เองเพราะว่ามันยังพลาดอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยเดือน9แล้วเนี่ยจะสิ้นปีไตรมาสสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
AI อ่ะมันจะเจนภาพพร้อม text ได้ไหมตอนเนี้ย
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็ gen ได้แล้วครับแล้วก็เรียกว่า
อ่า
80% เนี่ยไม่ค่อยเพี้ยนแล้ว อย่างตัวที่คนนิยมใช้กันเลยเนี่ยก็คือ Ideogram เวอร์ชัน2 ยิ่งเวอร์ชัน2เนี่ยยิ่งบอกเลยว่าเนียบมาก เทคออกมาตรงตรงแบบ 95% คือเทคออกมาตรง ไอ้สวยหรือเปล่าอีกเรื่องนึงแต่เทคออกมาตรง
อ๋อเหรอมัน gen ได้แล้วเหรอแต่พี่เคยใช้เวอร์ชัน1ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ใช่ เวอร์ชัน1ยังไม่เก่งเวอร์ชัน2เนี่ยเพิ่งออกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อเหรอ
Ideogram 2.0 หรือแม้แต่กระทั่ง
อืม
Midjourney เองเนี่ยตัว 6.1 เนี่ยก็เริ่มเทคเริ่มออกมาแล้ว แต่ยังไม่เก่งเท่า Ideogram แต่คือใส่เทคได้แล้ว ถ้า Ideogram เนี่ยคือเขาก็ใช้ทำ POD กันเลยแหละ
จริงๆเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือถ้าเรื่อง text เนาะถ้า AI เนี่ยก็คือต้องยกให้ Ideogram ผมว่าเท่าที่เล่นมาน่าจะแม่นกว่า 90%
อื
นะ Ideogram
อืม
ม
ส่วนตัวอื่นน่ะก็เรียกว่าตามมาห่างๆแต่ว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะ
อืมครับยังห่างอยู่
ก็คือเอสามารถที่จะแบบ gen text มัน text มันออกมาแบบไหนอะคะแบบเป็น plain plain เลยหรือแค่แบบมีรูปแปะแล้วก็มีคำตรงนี้มันสามารถที่จะแบบ gen รูป slope ไปพร้อมกับ text ได้ไหมคะ
ก็ถ้าจากตัวอย่างนะครับอย่างตัวอย่างเนี้ยทำได้ครับอย่างเงี้ยทำได้เลยอยู่ที่เราพร้อมแล้วอยู่ที่เราพร้อมว่าตรงแค่ไหนคือเราก็อยากได้อย่างนี้ก็ต้องสั่งให้มันตรงนิดนึงครับ
อ๋อ อ่า
แต่ว่าบางทีก็อาจจะออกมาไม่ตรงบ้าง
อืม
เราก็แค่กดเจนใหม่ครับถ้าเทียบกับเมื่อตอนต้นปีอ่ะคือมันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยคือทำไม่ได้อีกอย่างนึงเนี่ยใน Ideogram นะครับตอนนี้คือถ้าใช้ตัว Pro นะก็สามารถเลือก Color Palette ได้
อ่า
ก็คือสมมุติว่าเราอยากคุมโทนสีของภาพเนี้ยเราก็สามารถไปเลือกสีไว้ก่อนแล้วเวลาเจนรูปออกมาถ้าเราเลือก
อืม อืม
Color Palette อันเนี้ยสีที่ออกมาก็จะเหมือนสีที่เราไปบังคับไว้
ก็คือมีให้เลือกเหมือน Canva เลย
ใช่ใช่
อ๋อไม่ต้องแบบไป prompt เองว่าจะต้องเป็นโค้ดสีอ๋อ
ไม่ ไม่ต้องหรือว่า
ง่ายมาก
เราอาจจะพร้อมไปบอกก็ได้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะไปดึงสีจากโค้ดสีจาก palette มาใช้ไป
อืม
อ่าเออจริงอ่ะพี่ไม่ชอบใช้
ดึงสีจากโค้ด palette มาใช้
Midjourney อ่ะเพราะว่ามันต้องแบบเขียนแบบ100%เนี่ยแหละมันไม่ได้มีอ๋อแต่
อ่า
อ๋อ
อันเนี้ยมันสามารถกดเลือกเลือกได้เลย
ใช่ใช่
โอ้ เดี๋ยวต้องไปลองเล่นบ้างละ
เก่งขึ้นเยอะครับตัว 2.0 ก็บางงานบางอย่างก็ชนะ Midjourney ไปแล้วแต่ว่าบางอย่าง Midjourney ก็ยังเก่งกว่าอยู่คือมันเขา train มาคนละแบบแหละเข้าใจ
อืม
อืม
ได้เข้าใจได้ก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีนะครับข้อเสีย
อืม
Ideogram ก็มีเนาะนิดนึงก็คือตอนนี้มันยังทำแบบสมมุติเราอยาก
อืมอืมอืม
gen แบบ
อย่าใกล้เออ
พันรูปอะไรอย่างเงี้ยมันยังต้อง gen มืออยู่ยังไม่มีเขาเรียกว่าเป็น
อืม
bug ก็คือแบบเราอัพ Excel ขึ้นไปแล้วเราก็นั่งรอสักชั่วโมงนึงก็รูปก็ออกมา100รูปอะไรเงี้ย
อ
เขากำลังพัฒนาอยู่ไม่เปิดตัวสักทีครับถ้าคือเปิดตัวเนี่ยผมว่าเป็น
ืม
game changer POD เลยนะ
ผมเห็นมันมี API อยู่ด้วยไหมครับ Ideogram
มี API ครับ แต่ก็ไอ้ส่วน API เนี่ยมันคิดเงินแยกกับในส่วนที่เรา Subscribe หน้าเว็บที่ผมเข้าไปดูอ่ะคือจะสั่งผ่าน
อืม
API ยังค่อนข้างมีข้อจำกัดยังสั่งไม่ได้ทุกอย่าง
ยังไม่ได้เท่าแบบหน้าบ้าน
ใช่ใช่ยังไม่ได้เก่งเท่าหน้าบ้าน
อืม
โหอย่างเงี้ย gen เอาไปทำ POD ได้ไม่พอยังเอาไปทำไฟล์ที่สำหรับให้คนเอาไป <laughs> เป็นแบบ bundle รูป bundle
ใช่ใช่
ได้อีกเนาะ
จริงๆจริงๆผมว่าในฐานะของ
อืม
dev นะ API อ่ะยังต้นทุนยังสูงไปหน่อย
อ่า
อืมอืมอืม
สำหรับ Ideogram ตอนนี้
อืมใช่ครับ
เพราะว่าเขาคงมี layer ที่เพิ่มเข้าไปของเขาครับที่ทำให้ text มันถูกต้องเยอะไง เดี๋ยวขอเพิ่มอีกหนึ่งไอเดียได้ไหมครับ หลังจาก Ideogram แล้วเนี่ยตัว
ครับ
อืม
ที่ผมเอาไว้ทำ text เนาะคือตอนนี้เรา
อืม
research ตรงนี้อยู่แล้วก็ลองทำอยู่แล้วก็มันเป็นอะไรที่คุมเรื่องของข้อความได้ด้วย
อืม
อืม
แบบถูกเป๊ะ
อืมอืม
อืม
อ่า
คือเราสามารถใช้ Stable Diffusion
อ่า
แล้วก็ใช้ Control Net แต่ว่า Control Net มันเป็นอารมณ์เหมือน extension เพิ่มเติม
ครับ
อ่า
ที่แบบเราใส่ไปใน Stable Diffusion ได้แล้วเหมือนกับบังคับโครงอะไรบางอย่างได้ให้เป็นตัวอักษร
อ่าอ่า ก็บังคับปลั๊กเหมือนเป็น
อืมต้อง
plug-in นะครับแล้วเราก็อารมณ์เหมือนถ้าใครเคยเล่นพวกเวกเตอร์อะก็จะลากลากลากแล้วก็
ถูกต้อง
control ไว้
เอ๋แบบโน noob เนี่ยมีเล่นได้ไหมสามารถทำเองได้ไหม
โอ้โหยาก
เล่นได้แต่ว่าไม่แนะนำครับไม่แนะนำไม่แนะนำค่อนข้าง
อ่าถ้ายากโอเค แต่
ใช่
advance
แนะนำถ้า advance ก็คือแนะนำ Stable Diffusion
แต่ใช่
ที่มี ControlNet ใน
ใช่
แล้วก
ตัว
็
ถูกต้อง
ถ้าเป็นมือใหม่
Ideogram เลยครับ
Ideogram ครับง่ายสุด
ถ้าจะทำ POD ไป
Ideogram
Ideogram เลยครับ
เราไปรูปภาพกันเรียบร้อยละ
ครับ
ต่อไปเราไปถึงเรื่องวิดีโอ
อืมครับ
อันเนี้ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวอาจจะเป็นคำถามส่วนตัวคือเคยเห็นวิดีโอสั้นนะคะใน Account ปกติภาพ AI อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นคน gen เยอะละแบบผู้หญิงสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เอ๋มีสะดุดตาอันหนึ่งที่คนแชร์กันเยอะๆแล้วก็เป็นวิดีโอสั้นใน Instagram
ครับ
อืม
Account ชื่อว่า Kakudrop นะคะคือคุณ Kakudrop เนี่ยค่ะคือเห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นรูป AI คือเด็กผู้หญิงอะ AI ชัวร์
อืม
อืม
แต่ว่าการสร้างวิดีโอของเขามันดูมีเสน่ห์อะค่ะ
อืม
คืออย่างเอเห็นเงี้ยเอก็ต้องหยุดดูแบบแค่มันขยับแค่นิดหน่อยเองอะแต่ว่ามันดูแบบมีมิติแล้วก็ดูแบบเล่นหูเล่นตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเหมือนแบบเป็นอนิเมะแบบของจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทั้งที่รูปมันก็เห็นนะว่าเป็น AI ทำไมมันถึง stand alone ออกมาแบบเด่นขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเนียนมากเลยค่ะจนแยกไม่ออกแล้วที่ต้องทึ่งไปมากกว่านั้นนะคะก็คือเป็น
อืม
Account Instagram ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่มี McDonald's มา collab ด้วย
อืม
มี McDonald's ยังต้องมา collab ด้วยอ่ะ มันแค่รู้แหละว่าไอเด็กผู้หญิงเนี้ยมัน gen มาเขาใช้เทคนิคอะไรอะคะที่มันถึงพิเศษได้แบบเนี้ยค่ะถ้าเท่าที่
อืม
ทั้งสองท่านดูได้หรือเปล่า
คืออย่างรูปเนี่ย อันเนี้ยคือเมื่อกี้เขาก็ใส่แฮชแท็กบอกแหละว่ารูปเขาทำจาก Midjourney
เอาเหรอ
แน่ๆแหละรูปอ่ะก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าเราทุกวันนี้วิดีโอที่สร้างจาก AI อ่ะสามารถทำได้ 2 หรือ 3 แบบ แบบแรกก็คือเรา prompt เข้าไปเลยตรงๆเป็นเทคแล้วก็ออกมาเป็นวิดีโอเลย อันที่ 2 ก็คือใช้รูปแล้วก็ prompt ประกอบเพื่อให้ทำออกมาเป็นวิดีโอ
อืม
อันที่ 3 คิดว่าเห็นแวบๆ แต่ว่าไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วก็คือเป็นวิดีโอ to วิดีโอนั่นแหละ ตัวอย่างเมื่อกี้ของคุณ
ค่ะ
kakudrop เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแบบที่ 2 ก็คือเป็นรูปแล้วก็เอาไปทำเป็นวิดีโอถึงออกมาได้ค่อนข้างดี
เราสามารถทำได้ไหม
เราทำได้แต่ไม่เหมือนเขาแน่ๆ
อ่
อืม
เพราะว่าผมคิดว่าเครื่องมือที่เขาใช้ทำวิดีโอเนี่ย
า
คิดว่าเขาน่าจะใช้ Stable แล้วก็ train ขึ้นมาเองคงไม่ได้ใช้ตัวสร้างวิดีโอจาก
อืม
AI ทั่วๆไป
อ่างั้นแสดงว่าถ้าเรา train AI เราสามารถที่จะ train รูปให้มันแบบกระดิกกระดิกกระดิกได้แบบเป็นสไตล์ของเราเองแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
ครับ ใช่แล้วครับ
เอาจริงตอนนี้ถ้าเล่น
อืม
Stable Diffusion นะครับ จริงๆมันก็จะมีพวก plug-in extension ที่เหมือนเขาก็ train มาระดับหนึ่งละประมาณว่าเรา
ระดับหนึ่ง
seed รูปเข้าไป แล้วเขาก็จะ animate ให้
อ่า
อย่างตะกี้ถ้าแบบให้โจทย์มาให้ทำแบบตะกี้นะ
อืม
ผมก็จะทำคล้ายๆที่ท่านจางบอกใช้ MJ gen รูปมาก่อน ชอบรูปไหน ถ้าเป็นผมจะเอาขึ้น Think Diffusion ที่เป็น Cloud Stable Diffusion แล้วที่นั่นเขามีลงพวก extension พวกนี้ให้อยู่แล้วอันนี้ผมนึกในหนึ่งตัวก็คือ
อืม
Animate Diff ก็อาจจะเอารูปที่ gen มาปุ๊บเราไปเล่นใน Animate Diff ผมว่าน่าจะได้ใกล้เคียงโดยที่ไม่ต้อง
อืม อืม
train เอง
แล้วก็ผมเสริมนิดนึงสำหรับคนที่ไม่อยากใช้ Stable Diffusion แล้วอยากใช้พวกโปรแกรมวิดีโอที่มันสำเร็จที่มันเป็น AI อ่ะ
อืม อ่ามีง่ายกว่านี้
อืม
มีง่ายกว่านี้แต่อาจจะออกมาได้ไม่เนียนเท่านี้ก็อย่างเช่น
อืม
อย่างตัวที่ผมเคยเล่นนะ อย่าง Kling Kling นี่น่าจะดังในไทยพอสมควรที่
อืม
ถ้าใครเล่น Facebook แล้วเลื่อนผ่านที่แบบเอารูปเก่าที่แบบเป็นตากับยายสองคนแล้วเอามาขยับ
อ่ะ อ่ะ
อันนั้นทำมาจาก Kling AI ของ
คลิง
KLING
ลิงก์อยู่ข้างล่าง description นะคะ
ครับ ตัว Kling เนี่ยเราสมัครเข้าไปเขาจะให้วันละ
อืม
66 เครดิต
อืม
ก็คือเวลา gen วิดีโอ 5 วิก็จะได้ 10 จะใช้ 10 เครดิต ก็ gen ได้ฟรีวันละ
อืม
6 คลิป ความยาว 5 วินาที แต่ก็ gen นานมาก บอกเลยว่าคนใช้เยอะมาก
อ
อืม
gen นานมากหรือว่าถ้าจะเป็นตัวอื่นๆที่แบบเคยเล่นก็อย่าง
ื ม
Hyper AI HyperGen แล้วก็มีหลายตัวเลย แต่ว่าก็ยังไม่ดีผมว่าตอนนี้ถ้าตัวสำเร็จน่าจะเป็น
อืม อืม
Kling นี่แหละที่ดูดีสุด
ขอถามแบบ plain ๆเลยแล้วกันมันทำเงินได้ไหมคะมันมีช่องทางไหนทำเงินบ้าง
เอ้า ก็เมื่อกี้ Lo-Fi Girl นะครับ
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ย
คาคูดรอปก็ได้เนาะอืม
Kakudrop ก็ได้แต่ว่าถ้าแบบโมเดลที่เขานิยมกันสุดๆเลยนะ ก็คือไป gen ทำวิดีโอจาก AI เนี่ย แต่ว่าใช้ประกอบเพลง หรือทำเป็นแบบมิวสิกวิดีโอสำหรับเพลง
อ่า
AI เลย อย่างเช่นแบบสมมติเราทำเพลงแบบ background music ก็ gen ภาพ AI แล้วก็เอามา animate ให้มันขยับนิดนึง
อ่าอันนั้นก็จะง่าย
ครับ อันนั้นก็จะแบบง่าย
แต่ถ้าอยาก gen แบบยาวๆหน่อยอะคะ
gen ยาวๆก็ต้องเอามาต่อกันครับบางทีบางคนก็ gen นิทานสั้นเด็กก็มี
อืมอืม
มี จริงๆแล้วมีหลายหลายช่องในไทยก็สอนทำนิทานสั้นเด็กคือนิทานง่ายๆอะไรเงี้ยครับก็ใช้วิดีโอจาก AI ประกอบ
เสียงซาวก็มาจาก AI ใช่ไหมคะ
เสียงซาวก็มาจาก AI ครับ
เขาเรียก narrator
narrator ก็คือ
narrator
เสียง narrator ก็คือเสียงคนพากย์อ่ะก็มาจาก
เออ
AI เหมือนกัน
อ๋อสำเนียงอะไรไม่ต้องแคร์ละ
เรื่องที่แต่งก็ AI
โอเค
ครับ
โอเค
ก็เมื่อกี้เราก็พูดถึงเรื่องการสร้างภาพสร้างวิดีโอไปแล้วนะครับ ถ้าผู้ฟังเนี่ยคิดว่า AI เอาไปทำอะไรได้อีกที่แบบเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่เรายังไม่รู้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะครับเผื่อเราไป research มาแล้วน่าสนใจจะได้เอามาทำเป็น EP ถัดๆไปกัน
หรือว่าถ้าเคยเจอช่องเล่านิทานหรือว่าช่องเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอ๊ะสงสัยว่ามันเป็น AI หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาถามกันได้ค่ะว่าใช้อะไรทำ
เอามาแปะตรงนี้เลยเนาะเม้น
ใช่ค่ะแปะ
แปะคอมเมนต์ได้
ได้เลยเนาะ
เม้นได้เลย
เลย ครับ
เราทำงานฟรีอยู่แล้วส่วนหัวข้อต่อมานะคะในเมื่อเรามี SaaS Master อยู่ในหมู่เราเนี่ย
ครับ
เราก็คงขาดโปรแกรม Power by AI ไม่ได้Master of SaaS ที่อยู่ในหมู่เราก็คือน้องช้างค่ะ
Master of Sand มันแปลว่าอะไรวะ
ให้อาหารอ้อยได้นะคะจาก Super Thanks ค่ะเป็น อาหารให้น้องช้างพี่กวงคะช่วงนี้เอ๋เห็นทุกอย่างอะค่ะไม่ว่าจะซื้อโปรแกรมหรือว่าเข้าไปในหน้า sale page ขายโปรแกรมอะไร Black Friday วัน Labor Day เขาก็จะชอบส่งอีเมล offer มาตลอดเลยเนี่ยเอเห็นทุกอันอะมันเพิ่ม AI ฟังก์ชันเข้าไปหมดเลยอะค่ะพี่กวง
Power by AI
ใช่ Power by Open AI เอ่ย
อืม
Gemini
อืม
เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เอก็สงสัยนะว่ามันเพิ่มได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นแค่เทรนหรือเปล่าไอสิ่งที่มันเพิ่มมาพวก Research Tool เอ่ยพวก Research พวกทำ Title Description Tag โดยใช้พลัง AI เพิ่มเข้ามามันทรงพลังขึ้นจริงๆหรือว่ามันเป็นกิมมิกอะคะที่มันเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอันเนี้ยตอบแบบ 100% ไม่ได้ เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าการทำงานเบื้องหลังของเขาครับใน tools แต่ละตัวเขาใส่ AI เข้าไปจริงจังหรือเปล่า คือผมต้องใช้คำว่าจริงจังหรือเปล่าอะนะ เพราะว่ามันก็จะมีกรณีที่แบบที่ผมเรียกว่าไม่จริงจังแล้วกัน
ทำไม
คือเอา AI ใส่เข้าไปก็จริงแต่ว่า
ถึงว่าไม่จริงจัง
คือแบบคุยขำๆ
ขำๆอะใส่เข้าไปเล่นๆอะมีการ
อืม
อืม
connect กับใช้
อืม
AI ประมวลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาโชว์ไอ้แบบเนี้ยอาจจะแบบกิมมิคอาจจะมีประโยชน์บ้างแหละ
อา
แต่ว่าส่วนใหญ่ทำกิมมิคมากกว่าแต่มันจะมีบางประเภทที่แบบใช้ AI จริงจังอะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ครับมาเลย
อืม
คำว่ากิมมิคผมสมมุตินะ ผมทำเครื่องมือตัวหนึ่งเอาไว้ research แบบช่วยเขียน title ขายของให้listing
อืม
ของเราบน Amazon หรือ
อืมอืมอืม
ครับ
Etsy ก็ได้ก็แล้วแต่เบื้องหลังการทำงาน ผมก็อาจจะไปใช้ ChatGPT เหมือนกับ prompt เฮ้ยช่วยคิด
อืม
title ให้สินค้าตัวนี้ให้เราหน่อย สมมุติผมเขียนแค่นั้นอะสั่งให้ AI ทำงาน ผมถือว่าเป็นกิมมิคเพราะว่านึกออกไหมมัน
เหมือนกับ
อา
โยนโจทย์เข้าไปแบบกว้างๆมั่ว
เป็น prompt general อา
เบามาก
ๆคือแบบ แม่งเอ้ยที่มันคิดมามันจะมีประโยชน์จริงป่าวะเราก็แบบพิสูจน์ไม่ได้ แต่ในอีกกรณีหนึ่งอีกเคสหนึ่งผมสมมุตินะ เราต้องการให้ AI อ่ะมันทำงานแบบเดียวกัน ให้เครื่องมือทำงานแบบเดียวกันเลย คือช่วยคิด title อะไรพวกเนี้ยแต่เบื้องหลังการทำงานอ่ะสมมุติเราไปเก็บข้อมูลมาก่อนว่าไอ้ title ที่มันขายดีอ่ะแบบ100อันดับแรก pattern เขาเป็นอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
AI ช่วยเขียนออกมาโดยอิงตาม pattern ของ100 best seller title นี้หน่อย โดยเขียนเป็น pattern แบบนี้ให้กับสินค้าเราโดยเฉพาะแบบเนี้ยมันคือมีประโยชน์จริง เครื่องมือ AI อ่ะอย่างที่ทีมผมทำกันเนาะก็ต้องบอกว่าคือ based on แบบนี้หมด ไม่ใช่แค่prompt
อืม
งองแงงแงงเออแบบพวกนั้นก็คือกิมมิค
อ่า
มีวิธีสังเกตไหมคะว่าโปรแกรมที่มันแบบ offer มาหาเราส่งอีเมลมาหาเราว่า power by AI หรืออะไรเงี้ยค่ะมันกิมมิคหรือว่ามันของ
อืม
โอ้ยมันดูยากมากเลยอ่ะ
จริงอะ ดูยากใช่ไหม
อืมดูยากดูยาก
เออมันดูยากอ่ะ
หรือไม่ก็เราก็ต้องลอง free trial แล้วก็ลองใช้ดูก่อนว่ามันผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง
ใช่ ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง
อืม
ใช่
อันนี้ก็ถือว่าประหยัดสุดอย่าเพิ่งเชื่อว่าอะไรที่มันเป็น AI มันจะดี
ทุกตัวใช่มันจะไม่ใช่อย่างนั้น
อืมอืม
จะต้องถามท่านจ่างท่านจ่างก็เล่นเครื่องมือพวกนี้มาเยอะ ที่เจอมาส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างครับแบบกิมมิคหรือว่าแบบใช้งานได้จริง
ผมมาชอบแว็บเข้าไปดูใน AppSumo ครับเพื่อจะไปหาโปรแกรมราคาถูก
อ่า
ปรากฏว่าหลังๆที่ซื้อมาแล้วมันมีคำว่า AI เนี่ย refund ไปหลายตัวเหมือนกันครับ
อ๋อ
คือมันดีตรงที่ถ้าเขามี refund อ่ะเราก็กดซื้อเลยครับ ถ้ามันเราไม่ชอบใจเราก็
อ่า
refund ผมก็ refund
อืม
อ่า
ไปหลายตัวครับ ก็คุณโฆษณามาอย่างเงี้ยแต่พอเรามาใช้จริงมันไม่ได้ไง
อ่า
ผมก็
อ่า
ให้เหตุผลนี้ตลอดว่ามันไม่ใช่ มันไม่ตรงกับการโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่ใช้ได้จริงๆ สุดท้ายแล้วก็คือแบบแทบไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ AI เลยครับตอนหลังก็คือเราจบที่Gemini ChatGPT Midjourney แล้วก็ <laughs> Ideogram อยู่แล้วแล้วก็หลังๆมาไปลองเล่น
อ่าอ่า
Flux Flux ก็โอเค Flux ก็เป็นตัวสร้างรูป
อ่า Flux
ถ้าใครอยากลองเล่นง่ายๆ ก็จ่ายตังค์ให้ Elon Musk ใน Twitter ครับ Power by Flux
อ๋อฟลัก
ชื่ออยู่ใน Grok ของ AI ของ Twitter
กล็อกอ๋ออืมอืมอืม
ตอนนี้สร้างภาพได้แล้วเป็น Grok 2.0 ก็ภาพที่สร้างจะไม่มี censorship
อันนี้เอาไปใช้ส่วนตัวหรือว่าใช้
มันเป็นนโยบายของแพลตฟอร์มครับว่าเขาไม่เซ็นเซอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
อืม
มันก็เลย gen ภาพที่แบบถ้าใครเคยเห็นมักก็จะเกรียนๆที่แบบ gen คามาลาแฮร์ริสผู้ชิงประธานาธิบดีสหรัฐใส่ชุดสวัสดิกะอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
อืม
อ่า
ไม่มีเซ็นเซอร์ชิพแต่ว่า Flux เนี่ยดูเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของแพลตฟอร์ม gen ภาพ AI อีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับ Flux อันนี้สะกดด้วย
อ่า
FLUX นะครับ
UX
วันนี้ก็น่าจะมีแค่3คำถามนี่แหละค่ะที่คิดว่าสงสัยถ้าผู้ชมมีอะไรสงสัยนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่อง AI หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถาม2ตัวนี้ได้ค่ะ
ครับ
หมายถึงไอ้สองตัวนี้ฮะไอ้สองตัวนี้เออ
แต่ 2ตัวข้างหน้านะครับ ถ้าสมมุติว่าเจาะจงว่าจะให้ใครตอบก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เลยครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่แนะนำ POD เนี่ยโอ้โห
อ่า
เจ๋งมากละแล้วก็ไอ้เรื่องวิดีโอเนี่ย ก็อ๋อรู้ละว่าถ้าอยากได้แบบไหน train ได้อย่างนั้นส่วนเรื่องโปรแกรม
อืม
SAS ก็มีความรู้เพิ่มขึ้นยังไม่ได้คุยในเรื่องหาเงินแต่ว่าอยู่ใน part ของไม่เสียเงินละกันรู้สึกว่าพี่กวงมี EP ที่
ครับ เดี๋ยวจะมี
จะ
EP ที่แบบมาลองนั่งทำ SaaS ตัวเล็กๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ EP หน้าเลยไหม
EP ถัดไปใช่ใช่ใช่
ได้ไหม
ใช่ได้ได้
EP ถัดไปนะคะยังไงก็อย่าลืมกดซับรอไว้ EP ถัดไปได้เลยนะคะติดตามขี้เกียจศาสตร์ทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเจ้าช้างตัวนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ